อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ภูมิงามกำลังต้อนรับเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวกำลังเดินทางมาแต่ว่ายังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าทีมงานทางเจ้าสาวกำลังรอรับพี่น้องเอ้ยเนาะยืนสุรูปสำราบอยู่พี่น้องมีคนผู้ผู้ผู้จบผู้งาม พี่น้องเอ้ย อู้มาแล้วผู้พี่น้องมาแล้วผู้กำลังมาพี่น้องเลยเนาะอ่าทางเจ้าบ่าวดานเด้อเพิ่นมาเด้อเตรียมดานเด้อเพิ่นมาแล้วเตรียมดานเตรียมดานเตรียมดานเด้อเตรียมดานเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะได้พ่องานอ่าแต่งพี่น้องกันมื้อนี้กันเนาะเบิดสองมื้อและสองคืนแล้วพี่น้องเอ้ยพาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนํกันเนาะอ่า
เออ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
พี่น้องเอ้ยทางแคบ
ใช้มาแล้วบ่
มาแล้วเจ้า
ๆแน่นิดนึงรถ
ใช้
ตันทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
เพิ่นกำลังเตรียมอาวุธอยู่
แว่นคือกันจะบ่าวก็ได้เนาะ
โดย
แว่นเหลื่อมมากมาแล้วก็ได้
อ่าเห็นแต่แว่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
ให้ได้นอกบาทเนี่ย
ใส่แว่นได้ยัง
อ่ะยังหยุดสลออยู่พี่น้องเนาะ
ฮะเบิ่งสิที่เอาแว่นเจ้าน่ะ เบิกตุยรถ
ยังบ่ดี
เออ
จะเบิ่งหยัง
บ่แว่นนะแว่นนะ
โอ้
โคตรโพดำคลุกคลืออยู่
เนาะ
อ่า
ทั้งทั้งทั้งลุมหมดขาวทั้งหมดดำ
เออใช่บ่บ่เตียงเนี่ยเตียงท่านมาบ่
เสียงยังได้อยู่
จะนอนดึกนะคืนในเบิ่ง
โบเรามาอยู่นี่สองโมงพอได้เนาะ
โดยโดย
นั่งพี่น้องเลย
เย้ของบานของข้าว
โอ้
ของหวานของข้าว
เออเพิ่นอันนี้บ่
เอาเพิ่นต้องมีอีกเนาะอันนี้เนาะไปเบิ่งนะเถอะไป
ไปเบิ่งก่อนซะเพิ่นเฮ็ดได้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นรับกันได้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ
ของหวานของข้าวข้าวอันนี้อันนี้บ่
สูตรสูตรบ้านสูตร สูตรบ้านเพิ่นบ่เอาดีเนาะ
จังหวะเพิ่นเอามาต้อนรับบ่
เออ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
มโอ้ย
เออเอาขายจะได้ได้นี่
เป็นฮีตคองเพิ่นเคย
นี่ได้ตก
ผิดคอง
เฮ็ดเนาะ
ต้องเอาของข้าวของหวาน
เอ่อลาบลาบซีนสด
ครับสิ่งสดแล้วไปเฮ็ดพิธีก่อนเข้าเฮือนเนาะ
เอ่อกับแกงกระดูก กับน้ำหวานเด้
ก่อนเข้าเฮือน
เรา
นี่เพิ่นเอิ้นบอกก่อน
อืม
แต่แค่ว่าต้อนรับนะ
ครอบก่อน
บอกขอบ
อ่
ครอบเจ้าที่
ก่อนเนาะ
า
เจ้าทางเนี่ยจังเฮ็ดย่างเข้า
เออแม่นแล้ว
เลยอืมพี่พี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวกัน
แต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมานำแน่
สบายดีเด้อสบายดีเด้อโอ้ทางหลังกับเจ้าบ่าวคือกันได้พี่น้องเลยโอ้
โอ้ย
โอ้ยผู้สาววัดย่านมาดิเนาะลอยไปเลย
อ้าวโดย
ส้นโฮมส้นโฮมพี่น้องเอ้ย
สอนโฮมสอนเงาเนาะ
รอเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วก่อนเนาะ
รอให้เวทีแล้วพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนแดด
อืมอีกเนาะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังเหลือเลยยังเหลืออยู่นะ
พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเตียงเฮากันเนาะ
ฮะบ่มืดฟ้ามืดฝนบ่
เจ้าบ่าว
เออ
คือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันฮ้อนอยู่แล้วฝนตก
อ้าว
แต่ก่อนแต่ก่อนคือบ่เห็น
บ่ไม่ไม่คอยพี่
ฮะ
ใส่แว่นมาคน
มาพี่คอยพี่
เห็นเห็นหมูใส่ก็อยากใช้น้ำข่อยกัน
คอยพี่ เออ พี
เออ คืออยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
่
เอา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 ไม้เอาไม้กระเท้าเปล่า
ใช้เอาเสือเขาแน่บ่ใช้เกิบบ่
ฮะ เอามันเทรนใหม่ได้
บ่เทนใหม่บ่
เสื้อเขาในบ่ใช่เกิบ
เด้อพี่น้องเอ้ย
โมเมนดอกเฮาอยู่เฮาอยู่นี่เด้
เออ
แม่แม่แม่นนอนนอนนี่นอนเฮือนในพี่น้องเอ้ย
เนาะ อ่านั่งก็นั่ง นั่งนั่งช่องมึงอยู่พอพอดีเฮมายันบ่ทันบาดนี่
อืมแล่นมาเลย
เลนมาเลย
อ่า
บ่ได้ใช้ฮอตเกิบพี่น้องเอ้ย
ได้มาหับเนาะ
ยัง
เลนมาหับ
โดย
แม่น
ได้เลนมาหับ
ดิฉันบ่ได้หลังเคย
ผู้ได้เบิ่งนวดทางหลังนั่นน่ะมันก็เต้าทองพู้น
เนาะ
แม่น
อ่าดูแลให้ดีๆเด้อหายากเด้อบ่ได้มีได้แถวบ้านเฮา
หายากเลยคุมื้อเนาะ
โดย
อ่า
แม่ของเท่าทองมาหนึ่ง
รอเพิ่นกำลังทำพิธีเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนสิ
หลายโลเติบได้หาเบิ่งเบิ่ง
เออ
ก่อนสิเข้าเฮือนเจ้าสาวเนาะ
เออ
โดย
เออไหน
เพื่อนและเสือบริษัทบ่
เออ
เอาฝ้าวเลย
สามปีอะดิ
เดี๋ยวได้สินะ
สามปีแล้วบริษัทอ่ากำลังเริ่มวิธี
เดี๋ยวเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ
โดย
อืมพี่น้อง
หน้ามีบ่
ทางเจ้าอ่าเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้องน้ำข้างหลังห้องน้ำทางในเด้อ
อ่า อันบ้านพากันมาแต่บ้านบ้านไหนก็อ่านบ้านเจ้าก็
บ้านคำเทา บ้านคำเทา
บางคำเฒ่า
โอ
น้ำเท่าทั้งไอ้ชุยเด้
คำเทานี่
้
บ้าน
อืม
ใกล้ๆนี้
คำเท้า
ผ่านชุย
ใกล้ๆ
ฮู้จักอยู่ฮู้จักอยู่
อืม
อ่าบ้านคำเท่าโอ้กับบ่ใกล้เด้เนาะกับ
อ่า
ขี่รถกะ
บ่ใกล้กับบ่ไกล
ขี่รถกะ
บ่บ่
สามสิบปลายนาทีพุ่นแหละ
แม่น
โดย
ถ้าถ้าเหยียบไปดีก็บ่ฮอด
เออถ้าเหยียบอีหลี
บ่ข่อยนี่ฮอดได้อ่า
บ่บ่
เอาไปสิเหยียบดินลิ้นเหยียบดิน
บาบุญนี่
เนาะ
อะไรวะซั่นน่ะ
เอาดิเอาดิไป
อ่า
อืม
เออเนาะ
นะครับ
บ้านบ้านคำเฒ่าบ้านถ่ายรูปเอ้าบ่บ่ใช้เกิบกันบ่
เออ
ใส่เกือบก่อนใส่เกือบก่อนเอาแบบนี้แล้วเนาะเอาแบบนี้แล้วเนาะบ่เช้า
เอาเอาเอาแบบอินเทนหน่อยนะ
อันนี้บ่
อ๋อมื้อนี้เพิ่นเลือกในบ้านได้มื้อนี้
ใน
บ่
โอ
บ้านไหน
แม่น
้
เอออันนี้
ในบ้านคนใหม่
มีแต่เขาจะเอาไปต้มมันแน่นี่นะ
โดย
เออว่าเพิ่นเฮ็ดทรงผมรอได้เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ เออ
เป้ยเนาะ
เออ
จังหวะจังหวะ
คันผู้นี้ คันผู้นี้เป็นเนี่ยยอม
เฮาก็ยังลื่นอยู่แล้วเฮาก็
ยอดลูกบ้านนี่
บ้าน
ไอ้รอบของเอาลงเฮิม
ดูถูกข่อยเกินไปแล้วข่อยตัดมาใหม่มาใหม่
โอ้ยว่าบ่ทางได้
เจ้าบ่จักไปใช่แล้วได้ยินไหมอาจารย์
เออ อะ
เพิ่นว่าข่อยบ่มีเว้นแล้วข่อยตัดมาใหม่มาใหม่ว่ะ
เลย
โอ้โถ
ได้ดีกันดีบ่เนาะ
ฮะ
อะ แว่นบ่ทางนี้ก็ได้เอ้าคือใส่ที่แค่
เอ้า
ไปอันนี้เวียน
คือใส่ลิงลิงแค่
ล้มไหนพี่น้องเอ้ยใส่บ่ได้นี่ใส่ตาบ่บ่ดีไปได้นี่
อ๋อนี่เว้นเสตา
แว่นสายตาแล้วข่อยน่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ว่า
เบาหวานขึ้นเบาหวานขึ้นตาแล้ว
วันขึ้นตาขึ้นยังไงได้พี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ย
เจ้าประวานกินได้ไง
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ต้องมีนั่นอยู่คืออยู่
ยังอยู่
แต่ว่าแต่ว่าก็รอแบบนึงนะไอ้ข่อยก็รอแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในอยนึงอ่าบ่รอแบบ
เราน่ะ
ไปแม่ลงลงเป็นในบ้านไหม
เออเออเอาเลย
เออคือได้เลย
เรื่องในบ้านไหน
ลุงเลย
เอ้ย
ในกลุ่มเขานี่ก็ได้หลายคนอยู่ได้เนาะ
เอาเลย ได้อยู่ได้อยู่
ไป
กาเบอร์ฮะเบอร์ยังกาเบอร์ยัง
ก็จะเบอร์ยัง
เออบ่ได้เนาะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วเบอร์มันจองไว้เบิดแล้ว
ฮะ เรียบร้อยแล้วบ่
ของเมื่อไร
ไว้เถอะหน้าเถอะในซะ
เอาเบอร์สุดท้ายซะค่อยก่อน
โดย
บ่ได้ไปไปเพิ่มเอา
เพิ่มเมา
บ่บ่
เออเพิ่มเอาก็ได้นะ
ได้อยู่
ได้บ่
บ่สมมุติว่า สมมุติว่าสมมุติว่าเบอร์นี่เป็นของผู้นั้นผู้นี้เจ้าก็
เพิ่มเอา
จะบอกเห็นให้คนนั้นหายสาบสูญไปเลย
รับตำแหน่งแทนบ่
ปวดเจ้ากันเนาะ
ตำแหน่งแทนเนาะ
อ้าว
คือได้คือ
ว่ากันได้
แล้วว่าไงชิงชิงชิงตำแหน่ง
ใส่ลงมึงว่า
ยิงตำแหน่ง
ตำแหน่งเลย
บ่เชื่อข่อยล้มได้
ฮะ
ใส่ลงมึงว่าบ่เชื่อข่อย
ใช่เบิ่งเบิ่งฮะ
อ่า
ติดทองกันแม่เนี่ย
ไป
อ่า
โอ้ยอย่านะบอดีอย่าอย่าซะ
โอ้
มันล่มไหน
เบาหวานขึ้นดิ
โอ
แม่บุญ
ได้อ้ยู่ปลาดุกใช้แว่นเป็น
เออโลเนาะบ่ได้ใส่เป็น
โอ้คือเลยเนาะ
ฮะ
ก็โลนะ
รอบ่
คือได้บ่ดิ
ดูได้
เออมันเลยลายตาบ่
เอาลายแล้วจากว่าที่เป็นสายตา
เอาไรแว่นสายตาเด้
แว่นสายตาได้
เนาะเอา
เพราะว่าสายตายัง
อ่ะ
แพ้แว่นแพ้แว่น
ดีอยู่
ลอย
บัตรเฮาใส่แต่มันนั่นได้
บ่แม่นได้บ่เกี่ยวกับแพ้
ตัดสายตาตาม
แว่นแว่นสายตามันเฉพาะผู้นั้นผู้ใดผู้หนึ่ง
แมน ตัดมาใส่เด้
สมมุติว่าตาสายตาคนเฮามันบ่คือกันเด้
ตาบ่บ่ดี แน่น
แม่น
อ่า
ถ้าลุงลุงเฮิมใช้แล้วบ่บ่วิ
อ่า
เป็นหยัง
แต่ละคนเจ้าระเบิงรถข่อย
พระชาเพิ่นแล้วล่ะทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิได้
กับลุงเฮิมนี่ เออบ่ได้คือกัน
เข้าไปแล้วบาดนี้พี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ของข้าวของหวานเพิ่นได้ครอบ
อ่าแต่หมู่หมู่แต่ละคนในเบื้องโลดนี่เพิ่น
บอกเรียบร้อยแล้ว อ่า
เหน็บในได้ เหน็บในแต่เบิ่งอ่า
เจียงผิดท้อง
เบิ่งพี่เป็นเหน็บใน
แตกต่างกันอยู่
เฮ้ยมานี่
อ่าเหน็บในแต่บ่ใส่รองเท้า
อ่า
มาบ่เตรียมตัวมาทันได้นะ
ใส่รองเท้าจะไม่
ไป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 บัดนี้ไป
ไปไปไปหับเจ้าบ่าวไปบาดนี้ไปพี่น้องเอ้ยเด้อเด้อไปเด้อมาพี่น้องเอ้ยกำลังมาเนาะ
ฮึบ
เด้อเด้อเขาเพื่อนเด้อสบายดีเด้อผ่านด่านผ่านด่าน
ผ่านด้านก่อน
อ่าเด้อเชิญนางขึ้นเชิญนางก่อนเด้อแขกคนมาพี่น้องไอ้เคลียร์โต๊ะเคลียร์ตังค์คนก่อนบาทเนี่ยเออเคลียร์โต๊ะเคลียร์ตังค์เด้อประธานเด้อประธานเด้อหัวเสียงเนาะโอ้ยอ่าเชิญพนังได้เนาะบ้านอื่นเมืองไกลเนาะบ้านเฮา
โดย
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แนวแหละ
เออ
นั่นล่ะ ฮะเมื่อใดก็
โอ้ยไปแล้วบ่
ไปแล้วมาหาลูกสาวกัน
ไป <laughs>
ใช่เนาะสบายดีเด้อทางฝ่ายชายเออมีแต่คน
สวัสดีเด้ อพี่น้องเอ้ย
งามๆพี่น้องเนาะ
เนาะ
สู่เมียเขาบ่ได้ดอก
อ่า
โอ้ยจะชิบอกเห็นหยังว่าเพื่อหยังน่ะ
เออ
เนาะ
ตอนแรกตอนแรกอุตส่าห์ดีใจ
โอ้ย
เออ
ขับมาใกล้เมียก็ไม่ได้ว่าแบบนี้นะ
เอ้าสวัสดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แมน
เออ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอไปครับ
ว้าว
อ่าได้อยู่ได้กินมาต้อนรับเพิ่นก่อนบัดนี้เซียนเลยได้พี่น้องเอ้ยได้เวลาเวลาเลยได้เนาะ
เซียนละบ่ เซียนแล้วเซียนแล้ว
อ่าไปแล้วไปแล้ว
โดย
โอ
สบายดี
้
ไป
ยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
เออ
พี่น้องเอ้ยค่อยไปเลยเด้อค่อยไปพาไปตู้ค่อยไปหาหมอกันเด้อ
เอาเดี๋ยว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 
เอา ไปแล้วบ่
เดี๋ยวนะ
เอ้าบ่เฮิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกมาเลยดูนะหนึ่งสองสาม
โดยอันว่ามื้อนี้น่ะบ่ได้อยู่น้ำฮอดเพิ่นอ่าเข้าเพิ่นหงเพิ่นหอได้เพราะว่าที่
เอา
ไปทางคลินิกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเป็นยังอะน่ะ
อืม
โดยสบายดี
เอาจะเบิ่งเราแต่งตัวติ
อ่าพอดีทางไม่ตู้แล้วท้องเสียไปซั่นว่าหรือว่า
เอ
อืม
เจ็บท้องอะไร
อ
โดยโดยโดย
สิพาแม่ตู้ไปหาหมอก่อน
โดยโดย
เอาเอาสายเนาะไป
โดย ข่อยก็ตรวจได้อยู่ตรวจได้แต่ผู้สาวข่อยน่ะ
อ่า
เออ
โดย
เออแม่นความลาวเลย
คืออยู่ได้คือแพทย์คือหมออยู่ได้เนาะ
คือแพทย์คือหมออยู่
หมอถ้าข่อยก็คือแล้วข่อยเฮียนมากันเนาะข่อยก็เนาะ
อืม
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวฮู้ว่าข่อยหมอหยัง
หมอยัง
หมอฟัน
หมอฟัน
บอกว่าเออเออเออเอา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 
เอา
ก็หยอก
พี่
เอาเอา
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อ่ามือบุญเอาบุญแอว
น้องเอ้ย เอาบนแอวโดยฮอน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 
โดย ฮอนหน่อยหนึง
อ่าฮอน
บอดี้ว่าให้เจ้าฮอนเลยลุงฮอนฮอนว่าจัน
ฮะ โอ้ยบ่ได้เนาะคันฮอนมันก็ต้องมีครูมีอย่างไหนฮอนก็ได้
เออผู้เดียวมันก็บ่เขาเนาะ
มาสิพอนผู้เดียวมันก็บ่ได้เลยเนาะ
โดย
อ่าน
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งเจ้าสาวจังหน่อยเป็นยังอันนี้เนาะ
โดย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 
ไปบ่บุญไป
ยังบ่ทันเห็นหน้าเจ้าสาวมื้อนี้
เอาซะโอเคเนาะ
เออไปเข้าไปเบิ่งจังหน่อยไปบ่
นะ
โดยไปไปไป
เลยกับไป ไปเลยโอเคเด้อ
เรื่องเรื่องเด้อนะครับปลอดภัยโดยโดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ยออกมาเนี่ยหลงเกิดกันแท้ๆข่อยเบิ่งนี่เนาะ <laughs> อ่าพี่มันกำลังเนาะพี่น้องเอ้ยภาษีสู่ขวัญเนาะเออ
ไอ้ช่องมึงคั่วเมื่อกี้นี่เดือแต่คาอันเดือแต่กระดูกคา
ไหนก็ดีชัญญาก็ข่อยได้คืนนี่นะ
บ่อันจักเด้อผม
แล้วจะไหว้ขาหนึ่ง
บ่ฮู้เลยตัวนี้
เออ อยู่ต้องหาเบาดีพุ่นแล้วมา
อ่า ซอยจุ
ต้องหาบอดีมาได้ตัวนี้
ใจอยู่ใจ
เออ
มานี่
เอาไว้ขาหนึ่งนะ
มาอยู่เจ้าน่ะมาพี่
เอาดมมือไปถ่าแล้วพี่น้องกันแล้ว
อันถุงมือไม่ทัน
อ่า
โอเค
โมเมนสบายดีบ่
ขาข่อยนะ
ก้อนนี้ป่ะ
สบายดี
เออแสดงว่าแสดงว่ามีอยู่
ว่าใช้จังหวะจะเอาไว้ข่อยขาหนึ่ง
เออ มีมีเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าบักนี่ไม่ได้กิน
คือเอาบักดีเลยบ่
เจาะจงเยอะเลยนี่นะ
ว่าคนว่าภาษาโม
เออ
อ่า
อ่า
เราเราว่าน้ำข่อยเมื่อคืนนี่แล้วบอกว่าเจ้าน่ะเมื่อเมื่อป้าเราบ่บอกเราว่ะ
ไหนคือบอกอยู่
มันบ่บอกอีกว่ะ อันนี้นี่ลุง ลุง
ลุงกลางบ่เอ้ยบ่แม่นกลางแน่เนาะ
กลางกลาง กลางกลาง
ไอ้ลุงกลางของเพื่อนนั่นน่ะเพื่อนเพื่อนเจ้าสาว
เออ
แต่ว่าไปไปแล้วสมองสมองสมอง
เออไปไม่ได้กูไม่ได้นอน
ปกติแล้วแหละเนาะเอาไปนอนเราก็ได้
ไม่นอนเลยกู
เออไปมาแล้ว
บ่บ่ได้นอนหนึ่ง
อ่า
แมน
ยังเออเลอร์อยู่วะ
เบิด
เอาเลยอยู่ระบบยังล้วนอยู่ลุงเลย
เลอะระบบยังล้วนอยู่นะ
โอ้ มันนัวแล้วมันนัว
อ่าระบบยังล้วนอยู่
ได้อยู่ได้กินแล้วนี่ก็ย้อนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิดคืนเลย
มือสังหารเนาะ
แม่น
บอกว่าเมื่อคืนนี่เราเราบอกเราบอกอันบ่เตียง ไปฮุบเพื่อง
อ่า
บ่เชียงนี่ตักน้ำเราอะ
อ่า
เผางัวเลย คอยจะเป็นคนขายเองเราอะโอ้ยยอมว่ะเห็นน้ำบ่ได้ตัวนี้ว่ะ
อ่า
ไหวว่ะ
เพิ่นเห็นน้ำบ่ได้เด้คืน
คอยจะช่างหานเองเราว่ะจับฮุบเพื่องมาเผาเราว่ะ
คืนนี่ลอยลอยเข้าไปเลยเมื่อคืนนี่สลบข้างลานเชยเมื่อคืนนี่
เรียบร้อย
ว่า
ลบกันเลย
ไปเมื่อเราเย็นจ่อยจ่อยเมื่อคืนนี่
มอดจะเที่ยงคืน
เฮ้ยเรียบร้อยจ้ะ
ผีไม่ได้อันบายก้นบ่
จังหวะแล้วนักหยุ่นหยุ่นอยู่ใต้รถจักรข่อย
มีแน่เว่าดอกเพิ่นน่ะเพิ่นถามคือหมู่ดอกเพิ่นถามน่ะ
ย่านแล้วเนาะ บ่บ่อีหลีถ่ายรูปบ่ นี่นี่แล้วข่อยยังเว่าอยู่ ไปไปถ่ายเนี่ยไป
เอาเอาจบคลิปก่อนจะเนาะจะถ่ายรูปตาหอย
โอ้ย
เดี๋ยว
ถ่ายนะพ่อถ่ายนะข่อยสิพาแม่ตู้ข่อยไปหาหมอเด้อ
สบายดี
ไปไปไปถ่าย
โอเคโอเค
พี่น้องกันเบิดสุกูทุกคนเนาะเอา
ก่อนไป ถ่ายน้ำกันก่อน
อันตู้ใช้ตู้
จบคลิปเพียงจำนี้เนาะ
ตู้
ตู้ลาวทางลาวพี่มีตู้ยังก่อน
ไปพี่น้องเนาะ
อืม
พี่น้องเลยไปแล้วเนาะ
ตู้เตี้ย
เตี้ย
โดยโดย
เราเราท่องต้อนรับสาวกินสาวกิน
ไปคลินิก
ช่วยจูข่อยมาได้
ไปซะพี่น้องเอ้ยกะสิหาเตรียมข้าวเตรียม
อ่า
เจ้าเจ้ารถเฮือนใกล้กันเจ้าระวังด้วยมื้อนี้
น้ำให้ทางทีมงานเพิ่นบัดนี้เนาะ มาครบผู้สุคนแล้วก็จะทางไอ้
เจ้าว่าข่อยมา ผมห้องน้ำแท้ๆมื้อนี้ที่ว่าติ
ฝ่ายเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำในตามเบิ่งกันเนาะหาข้าวหาน้ำเพิ่นกินก่อนเนาะโดยเอาทางประตูนทางประตูก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
บ่ได้เป็นสัญญากันแล้ว เดี๋ยวมาให้
ยังไหน
กันเด้เนาะ เอาเอาซะเนาะเดี๋ยว
อ่ายังอยู่ยังอยู่
จบแล้ว
เอ่อทางบ่าวบุญก็สิได้
เมื่อมีขายกุ้ง
จบคลิปก่อนบัดนี้เนาะอ่าลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้เด้อเนาะบ่สุขสุขคนเด้อเนาะ
เลย
เอาผมเพื่อนเพื่อนเพิ่น
หาข้าวหาน้ำกินก่อนเด้อ
เสียเด้
สบายดีเด้
โดยบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ
เออ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดี
โดยไปเด้อน้องเพื่อมเด้อ
ตู้มีบ่ตู้ใกล้ครับ
โดยโดยโดยไปพี่น้องไปบ่ว่าคุณกายสิได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยหาข้าวหาน้ำเนาะให้ทางทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ยโดย
เอ้ยตู้เพื่อนข่อยนี่นะ.